สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง OHHO JARN กันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาตีบอสกิจกรรม ศึกแดนผู้โง่เขลานะครับ จะมาตียังไงให้ได้ 200 บวกนะ ทีมที่ใช้ก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็จะใช้ไททานเป็นตัวแบกนะ วงแหวน 2 ใส่เป็นด้วงนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตีกันดูว่าจะได้เท่าไหร่ บอสตัวนี้ตีแรงมากนะ เห็นไหมเวลาเราตีอันนี้ติดใบมันก็จะมีเกาะเพิ่มมาให้นะ
如此，当以雷霆还之。
เห็นไหมมีเกาะขึ้นมาเรื่อยๆ
你不敢直视我。
เห็นไหมมันตีเราไม่ตาย นี่ครับจะทำให้ทีมเราทั้งทีมเนี่ยไม่มีตัวไหนตายเลยนะเราก็จะได้คะแนนพวกนี้ครบนะตีไปเห็นไหมเห็นไหมติดยั่วยุปรับติดยั่วยุได้เกาะเห็นไหมไม่โดน damage ทีมเราไม่ตายนะ
如此，当以雷霆还之。
ยิงไป
服从我，好吗？
暴雨梨花阵。
เห็นไหมดูดิโดนตียังไงเลือดก็ไม่ลด
机关不尽，
ตอนนี้คะแนนก็170กว่าแล้วนะตีไปเรื่อยๆ
为什么你不敢直视我？
如此，
อ๋อรู้แล้ว
雷霆还之。
หยิบตัวมาผิดลืมเบญจมาศไม่เป็นไร
暴雨梨花阵。
แล้วก็ลืมอีกอย่าง ลืมใส่วงแหวนให้น้องดอกไม้ มาแล้วทำไมตีไม่ค่อยแรง
克敌不休。
服从我，好吗？
วงแหวนมันอสูรก็ลืมใส่เจริญ
暴雨梨花阵。
มาดิมาดิ นี่ขนาดลืมใส่วงแหวนนะ ได้203เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปใส่วงแหวนให้เรียบร้อยก่อนนะ วงแหวนก็จะใส่เป็น 1 1 1 แล้วก็ 2 มานาศูนย์ก็ใส่เป็น 1 2 1 น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเบญจมาศลงแทนอ้วนไฟก่อน วงแหวนก็ 2 1 แล้วอันนี้ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ใจ เรียบร้อย ไปดูกัน จะรอดหรือไม่รอด ปั๊บ ดูครับ ดูเอาเลย ดูเอาเลย น่าจะได้เยอะกว่าเดิมนะ
雷霆坏至。
妖不过心，治愈权杖，唯一。
เห็นไหม เห็นไหม วงแหวน 4เนี่ยมันจะทำให้
暴雨梨花阵。
ศัตรูได้รับ damage สูงขึ้น 33.75% นะ
接受圣洁的洗礼。
ดูดิ แป๊บเดียวก็
为什么你不敢直视我？
163 แล้ว
敌不休。
ปล่อยออโต้ไปเลย ชิลชิลมากชิลมาก
治愈权杖，回应我！
当雷霆还之。
ยิงไปเรื่อยๆ อีก 40 กว่าครั้ง
服从我，好吗？极恶诅咒！
机关自尽，克敌不休。
妖狐惑心。
如此，
ยิง
当雷霆还之。
治愈权杖，回应我！
ยิง ลบ
无声袖剑。
มาดูกันว่า
接受
ครั้งนี้เราจะตีได้เท่าไหร่
为什么你不敢直视我？
机关自尽，克敌不休。
เห็นไหมได้ 211 อยู่อันดับ 47 แล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ